ค่ะพบกับ TOFU CARTOON กันแล้วนะคะวันนี้ก็ขายสกุชี่ล็อต 5นะคะ ก็เพิ่งกลับมาจากการเข้าค่ายเลยเนาะ ก็บอกไปแล้วนะว่าเป็นอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ถ้ามาอีกทีน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาไม่ก็ตุลาเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกบันๆนะคะ ก็จะมีเป็นบันแพนด้าแบบไม่มีสีนะคะ ก็นุ่ม slow แล้วก็แบบมีสีนะคะ ก็แบบไม่ได้มาหลายล็อตนะคะ ก็ลูกค้าด่ากันบ้างนะ บันปอมปอมปุรินนะคะนุ่ม slow ชิ้นนะคะบานาไซอีโอโมอีโมจิก็มานะคะ ประมาณนี้นะคะ พวกบันบันนี้ราคา 20 บาทนะคะ ก็มันจะมีแบบใหม่เนาะ
ขวดนมกันเล็กกว่า
พวกบันบันนะคะ เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ให้นะคะ พวกบันบันเราจะติดสติกเกอร์ให้เป็นอย่างนี้นะคะคำว่าขอบคุณค่ะแบบนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอามาดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ก็ราคา 20 บาทค่ะ ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเกี๊ยวซ่าไม่ไหม้นะคะ ราคา 25 บาทนะคะ นุ่ม slow นะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ร้านอื่นอาจขาย 20 นะคะ เพราะแบบไม่ slow เลยนุ่มๆ แบบบีบไม่มันเลย อันนี้ทั้งนุ่มทั้ง slow นะคะ 25 บาทค่ะ ก็บันนาเลิฟ บันนาเลิฟนะคะ 25 บาทนะคะ ตามจริงขาย 20 นะคะ แต่แบบมันแบบแบนๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นนะคะ ตามจริงแผ่นเอ้ย บันนาเลิฟจะแบบเป็นไซส์เนี้ยนะคะ แบบมันใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างเลยนะ ก็ราคา 25 บาทนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ มีหลายสีเลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ ก็ 25 บาทค่ะ ก็เป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นราดซอสมาชิ้นเดียวนะคะ นุ่ม slow นะคะ ก็มีหน้าแบบนี้เลือกสีเลือกหน้าได้นะคะ มีหลายสีเลยนะ นุ่ม slow นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ราคา 20 บาทค่ะ เอ้ยไม่ใช่ 25 บาทนะคะ ขอโทษที 25 บาทนะคะ เมื่อกี้บอกราคาผิด นี่บันหน้าแมวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะติดเป็นสติกเกอร์ให้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะโฟกัสซี่โอเคประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะมีหลายสีนะคะ ก็เลือกสีเลือกหน้าได้ โอเค 25 บาทค่ะ บัน animal นี่ขายดีนะคะ ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่เป็นบานาปัมปัมปูรินนะคะ หรือซานิโอนั่นเองนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ 25 บาทนะคะบานา animal นี่ถือว่าขายดีมากก็เลยเอามาใหม่นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะ บัน animal ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะคะเราก็จะติด TOFU CARTOON โลขอบคุณค่ะแต่ถ้าเป็นถุงอย่างนี้นะคะ เราก็จะติดว่าขอบคุณค่ะอย่างเดียวนะ ก็ 25 บาท มาการองเหลือ2ชิ้นนะคะ ก็มาการองก็เป็นอย่างนี้นะคะ TOFU CARTOON ขอบคุณค่ะแบบนี้นะคะ นุ่มๆนะคะ อันนี้ slow อยู่นะคะ 35 บาทค่ะล็อตนี้มีไอติมนะคะ เลือกสีได้นะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ก็ 35 บาทค่ะซาลาเปาไม่ได้เหลือนะ อันนี้ติดให้เป็นดูก่อน ติดให้เป็นดู นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็นี่ซาลาเปาเอามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ก็นุ่มสโลว์ทุกชิ้นนะคะ นุ่มมากนะคะ นี่ค่ะ 35 บาทค่ะ มินิโรยัลซอมนี่คือแบบว่า ค้าง3ล็อตแล้วแหละ เอามาตั้งแต่ล็อต2นะคะ นุ่มสโลว์นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพนะคะ หรือสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ คนอย่างละ2สีนะคะ ราคา ลดไปเลยนะคะ จาก 35 เหลือ 30 ค่ะ ปังเนยสดนะคะ เหลือ 3 ชิ้นนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครซื้อก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้ไปนะคะ แต่คนที่ซื้อก่อนหน้านี้แล้วไม่มีสติกเกอร์ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ 50 บาทนมขวดนมเนี่ยนะคะ ก็เป็น2สีเอามา2สี นะคะ ราคา150นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้มีสีฟ้านะคะ ถ้ามีตำหนิอะไรเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะคะ คือตรงนี้สีฟ้าขวดนมสีฟ้าเห็นไหมโฟกัสสิเนี่ยนะคะ มันก็จะมีรอยถลอกเล็กน้อยนะ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็จะเป็นบราวน์เชนนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็รับจองนะคะ แต่ว่าก็โอนก่อนได้ก่อนนะคะ หรือว่าจ่ายตังก่อนก็ได้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็ให้ดูนะคะเป็นอันนี้เป็น ID Line นะคะ TOFU CARTOON นะคะ หรือเต้าหู้การ์ตูนนั่นเองนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะเขียนใต้คอมเมนต์นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะของล็อต 5 นะคะ ที่เอามาทั้งหมดนะคะ ก็ เดี๋ยวเดือนหนึ่งมาทีก็อาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไม่ก็เป็น เดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่าแบบของก็เข้าช้านิดหนึ่งนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยค่ะ